ส่วนคนนี้ของเราไปโอดิโอน่ารักนางน่ารักมากทุกคน น้องน่ารักจริงๆแล้วใดๆน้องก็มีน้องอ๊อฟมาเล่นเป็นวงเปิดให้น้องด้วยนะคือแบบ เสร็จจากงานเธอก็กลับเลยค่ะไปขอนแก่นเลยแล้วงานนี้แม่เบนก็มาด้วยเนาะแม่เบนก็มาดูน้องแล้วก็กลับขอนแก่นพร้อมกันตอนนี้อยู่แคมป์แล้วจ้า นัดกันหรือเปล่าเนี่ย จะบอกนะไปเจอกันบูมก็บอกว่าอยู่ขอนแก่นซะด้วยเห็นนัดกันกับปายไม่แน่นะอาจจะเจอกันก็ได้ใครจะไปรู้เนาะแต่ธนดลจะขายของจ้าไปเอฟกันได้ เพราะคนขยันอู้ตอนนี้เธอเอาต้นไม้ลงที่บ้านดูความดื้อของปายทุกคน นางดื้อมาก เธอดื้อมากไปวิดีโออ่ะแต่น่ารักนางน่ารักจริงๆลูกน่ารักออกตลอดเวลา
อะไรคะ
อ่ะจัดไป
ก็แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องทนอาบแดดทุกวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัวเอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยปลูก แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบนะแอบกอดไป Let's go
เรามาเต้นด้วยกันเชื่อมสัมพันธ์เต้นกับหุ่นยนต์คงไม่สับปะดนเต้นพาคนออกวิ่งไปไหนไอดอลคนแรกเต้นแปลกๆแจ็คสันนั่นไงส่วนไอดอลคนไทยไม่ใช่ไทยคือติ๊กชิโร่
รอรับได้เลยใครของกิฟเอ็น สัญญาต้องเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย รอรับได้เลย สัญญาต้องเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย
ใส่ซองรถก็โมดิฟายรถที่ขึ้นมาไปเธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไรรถพี่ไม่เท่าไรรถพี่ไม่ได้แรงมากรถ
ซื้อแกโอ้ยได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอเคียวพี่ทำมาใหม่รถซื้อแกจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอเคียวพี่ทำมาใหม่แล้วก็
เธอสวยจนเอาผมลงถ้าจะไม่ให้หลงไม่ก็คงไม่ใช่อยากชวนเธอไปเที่ยวบางกอกมีพ่อแม่ผมไม่แค่นั้นไม่ไหวที่ทักที่ก็ชอบตลกที่การเงินสดก็เธอไปบอกได้เจอเธอผมแดงจะหมดผมเดินคนแบบสบตาไม่ได้ โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรอยู่กินอยู่ในรูเดี๋ยวเอาเราเพียวมาลาดหูสัก
ขอดูเอวหน้าไปที
วันถึงร้อนหน้า
เสื้อเขียวเลย
จะอยู่ไม่ไหว
ยังไม่ได้เลยลูกนะ
ไปได้ไงมาสิ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยยกเอวหน่อยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอย่างนี้ลูก
ยอดเยี่ยม
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเออ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหม
เอวได้ไหม
เป็นหลบต้องสิบสองแต่ทุกผมกดไซค์
ไหนเอวประมาณไหนเอว
ผมอยากกดหมายถึงกดไลค์ชวนแจ็คคันหูไปดูแจ๊สชิงจา สักทีได้ไหมโอ้ยชิ้นน้อยๆเสียวต้องไฟผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอยากเต้นต้นเอวมันกับ
ชิ้นน้อย
สู้ลูก
กับอ๋ออยากเมลอนมาซอยซอยแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยเสร็จแล้วก็ไฟเสร็จแล้วก็บอลเป็นจริงเนี่ยเป็นจริงมีร่อนมาเมลอน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเอวอย่างนี้เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ลั่นเลยลั่นเลย
ยังไง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เดี๋ยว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 น้องเขาจะไปตีใครหรือเปล่า เอ้ยจะไปลูก
ขอบคุณมากจ้า
อีกหนึ่งทีพี่ให้โอกาสเมลอนแบบอย่างนี้
เอาข้างนี้ไม่เห็นเอาถอยมานิดนึงถอยมานิดนึง
อีหนูน้อยรอแป๊บเมลอนอย่างนี้ลูก เออ ลองดู ป้า เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยไปลูก
อีกรอบอ่ะเมลอนที่เมลอนเมลอนเลย
ขอบคุณจ้า
เมลอนที่เมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอะ
เฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
วู้โซโล่
มีเด็กเล่นสไลเดอร์
ใส่ซองรถกู modify รถจะติดตรงไหนเธอคงไม่เข้าใจ จากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไรรถพี่ไม่เท่าไรรถพี่ไม่ได้แรงบ้าง
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของที่แค่มอเตอร์ไซค์เราคือที่เธอมากมายรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของที่แค่มอเตอร์ไซค์เราคือคุณไม่เข้าใจอ่ะ
รอ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ช่วงท้ายแล้วจ้า
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าหนึ่งเป็นคนที่แพ้ความฝันนั้นยังไกลมา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันมันคงไม่ไกลและก็อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมี
รถยนต์
อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเธอเป็นคนที่แพ้ความฝันนั้นก็ไกลมา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล สาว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 เสียงมาหนึ่งที ยังไหวอยู่หรือเปล่า ลืมเชงไว้ก่อนอย่าเข้าไปใจไว้ก่อนไฟมันอันตรายใจไว้ก่อนอย่าเข้าไปใจไว้ก่อน
ไฟมันอันตราย
อยู่ในปาร์ตี้แล้วดัง the fire เธอสวยเซ็กซี่แล้วยัง the fire ลาลาเป็นผู้ชายชอบเต้นกับ fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับ fire อยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ ลาลาเป็นผู้ชาย เข้าไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับ fire อยู่ในปาร์ตี้แล้วดัง the fire เธอสวยเซ็กซี่แล้วยัง the fire ลาลาเป็นผู้ชายชอบเต้นกับ fire เข้าไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับ fire อะไร
วัดวัด